เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันที่บึงกาฬนะครับ จากที่เราขึ้นถ้ำนาคาไปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในบึงกาฬ อาทิเช่น ตลาดต้องชมถนนข้าวเม่า Hin Sam Wan ภูทอก เอาไหนบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตลาดข้าวเม่าริมโขง
ตลาดถนนข้าวเม่า
เออ นั่นแหละ เหมือนกัน มีเจ็ดไง
ยามเย็นนะครับ ที่นี่เขาก็จะเริ่มเริ่มตั้งแผงกันประมาณสี่โมง
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
เฉพาะศุกร์เสาร์ไม่ใช่อาทิตย์
เอาจริงเหรอ
ศุกร์กับเสาร์อ่าเริ่มเริ่มตั้งตลาดสี่โมง แต่ก็แนะนำว่าให้มาสักประมาณห้าโมงหกโมงก็คือ
จากเย็น
จะเริ่มแบบว่าแน่นคึกคักขึ้น
เฮ้ยนี่น่ากิน
ตลาดต้องชมถนนข้าวเม่าก็จะมีทั้งเครื่องดื่มอาหารขนมต่างๆนะครับ มาจำหน่าย มีเสื้อผ้ามีของเล่น มีสิ่งของคล้ายๆตลาดนัดนะครับ ก็ถือเป็นการเดินเล่นฆ่าเวลาของเราสองคนนะครับ ในยามเย็นที่เหนื่อยล้ามาจากการเดินทางขึ้นถ้ำนาคา และที่สำคัญตลาดต้องชมถนนข้าวเม่า อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ เราสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงและฝั่งลาวได้เลย กิจกรรมวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ ต้องรีบกลับไปพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้ามืด เตรียมขึ้น Hin Sam Wan ตอนนี้ก็มาอยู่ปากทางขึ้น Hin Sam Wan นะครับ แต่ว่าจะมีค่าอัตราค่าเข้าบริการ ค่าเข้าชมเนี่ยยี่สิบบาท แล้วก็จะมีรถกระบะ หนึ่งคันก็คือเราไม่สามารถนำรถส่วนตัวเข้าไปได้ จะต้องใช้รถเจ้าหน้าที่ขึ้น เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเหมาหรือเราจะรอรอรอบก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนมารอคิวผมก็เลยเหมาขึ้นไป เนื่องจากผมเดินทางมาถึงทางขึ้น Hin Sam Wan ตอนเช้ามืดนะครับ พอขึ้นมาถึงแล้วก็ต้องไปยืนรอพระอาทิตย์ขึ้น ตามตารางเวลาพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณหกโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแสงแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ เพราะตอนนี้ประมาณแปดโมง เอ้ยหกโมงครึ่งแล้ว
มงออก
สามวานี่คือมีตรงนู้นตรงกลางแล้วตอนนี้ตรงนี้ซ้ายสุดใช่ไหม
ครับ อ่าอันนี้พ่อแม่แล้วก็ลูกครับ
อ๋อครับครับครับ อากาศด้านบนก็หนาวซะเหลือเกิน แล้วดูผมแต่งตัวมาสิครับ เสื้อยืดกางเกงขาสั้น อื้อหือไม่ไหวจะเคลียร์ ยืนอดทนกอดอกทนหนาวกันไป รูปก็ต้องถ่าย แต่เพื่อให้ได้ภาพสวยงามมาฝากทุกๆคน ผมก็จะอดทนต่อไปนะครับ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  พระอาทิตย์ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว และด้านบนนี้เราสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงได้เลยทีเดียว ถึงเราจะไม่มีโดรนก็ตาม แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ให้บริการถ่ายบริเวณด้านบน Hin Sam Wan นะครับ เราสามารถที่จะติดต่อสอบถามและเรียกใช้บริการได้เลย
จะมีทั้งหมดสามวาฬก็คือวาฬพ่อวาฬแม่วาฬลูก นี่เราอยู่บนตัวพ่อแล้วเดี๋ยวไปลองดู ตัวแม่บ้างคือถ้าเราอยู่บนตัวแม่เนี่ยเราจะสามารถมองเห็นวิวแล้วก็เห็นตัวพ่อ ในเฟรมถ่ายรูปได้นะครับ ซึ่งอากาศตอนนี้ก็ลมพัดแรงมากอากาศเย็นมาก กำลังเดิน ใช้ของพลุงพลังสุดๆเอารถขึ้นมาไม่ได้ต้องนั่งรถของเจ้าหน้าที่ขึ้นมา ก็เลยเอามาได้จำกัด จริงๆถ้าเกิดมีเก้าอี้สนามนี่ดีเลยนะ เอามานั่งด้านบนได้ นี่จะมีป้ายบอก วาฬแม่กับวาฬพ่อ แต่คิดว่าวาฬลูกน่าจะไปไม่ได้นะ นี่เราขึ้นมาบนตัววาฬแม่แล้วนะครับ จะเห็นด้านขวาก็คือวาฬลูก ตัวเล็ก
บนนี้นี่มันช่างสวยซะจริงๆเลย มองไปทางไหนก็น่าถ่ายรูปไปหมด แต่นางแบบของเราดันตื่นไม่ไหว ก็เลยนอนรออยู่ที่โรงแรม เลยเป็นหน้าที่ให้กับผมคนเดียวที่ขึ้นมารายงานสภาพความสวยงามบน Hin Sam Wan
คนหายหมดแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อเช้าตอนผมขึ้นมาก็มีคนอยู่ประมาณสัก หลักสิบคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา กลับออกจาก Hin Sam Wan แล้วนะครับ คนขับรถที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย เขารออยู่ด้านนอก ตอนนี้ผมกำลังเดินออกไปนะครับ ให้มีโดรนบินนี่คงสวยเลยเพราะว่ามันจะสามารถเก็บภาพเราแบบย้อนเข้ามาได้ แต่พอดีรายการเราไม่มีงบฮะ <laughs>
นอกจาก Hin Sam Wan แล้ว ก็ยังมีหินรูปช้างประตูภูสิงห์สร้างร้อยบ่อ
ตอนนี้ก็จะนั่งรถลงจาก Hin Sam Wan แล้วนะครับ ก็คือบนนี้เนี่ยต้องนั่งรถเจ้าหน้าที่ขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
จริงๆจะนั่งกระบะท้ายก็ได้นะครับ แต่ว่าอากาศมันเย็นอยู่ ก็เลยนั่งหน้าดีกว่า เอาเอามอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
อืมเสียดายเนาะ หลังจากลงมาจาก Hin Sam Wan นะครับ ก็จะมาจอดตรงหินช้าง ซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นหินที่มี ลักษณะคล้ายๆหัวช้าง นี่ถ้ามองจากตรงนี้ก็เห็นชัดเจนอยู่ จุดต่อไปจะเป็นประตูสิงห์นะครับ
ถ้าเรามองดูดีๆนะครับ หินก้อนนี้เนี่ย จะมีลักษณะคล้ายๆกับหัวของสิงโต มีลักษณะเป็นหินสองก้อนขนาดใหญ่ วางคู่กันอยู่ริมหน้าผาเลยนะครับ
จุดสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ สร้างไม่มีรอเรือนะ สอเสือไม่โทสระอางองู มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นหินแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ
ขวัญดันไม่มาด้วย ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยวิ่งเล่นอยู่คนเดียว เพื่อลดความหนาวเย็นในตัว ให้เลือดลมมันสูบฉีด ฉีด ฉีด แล้วยังมีเวลามาเดินหล่อแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เฮ้ย เอาเฟย ทำไมถึงทำอย่างฉันอย่างนี้ ไปเรียกพี่หลงมา <laughs> ท่าทางจะเหงา เป็นเอามา จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อ จุดหมายต่อไปของเราก็คือภูทอก
กำลังจะเดินทางไปภูทอกนะครับ เป็นภูทอกที่บึงกาฬนะ ไม่ใช่ภูทอกที่เลย ชื่อคล้ายๆกันเลย แต่ว่าระหว่างทางก็ แวะกินกาแฟก่อน
ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักของน้องนะครับ ซึ่งเราเจอโดยบังเอิญระหว่างการเดินทางไปภูทอก พอเข้าไปในร้านก็ต้องพบกับ ซี อี โอ จอมขี้เกียจนอนหลังยาวอยู่บนโซฟา ไม่ว่าจะปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่น รสชาติเครื่องดื่มอร่อยมากเลยครับ นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง ก็ออกเดินทางต่อ
เราก็มาถึง ภูทอกนะครับ วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือว่าภูทอก ตอนนี้ประมาณ บ่ายสองโมงห้าสิบ แดดแรงมาก
ขึ้นไปทั้งขวาและซ้ายมันจะมีภูใช่ไหมจะมีภูทอกน้อยภูทอกใหญ่อีก
แต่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 สำหรับเราอ่ะมันคือความท้าทายใช่ไหม ที่ต้องขึ้นที่สูง
ไม่ no สำหรับเราคือเราจะมาดูวิว เราไม่ต้องการความท้าทายใดๆ เพราะเราเหนื่อยมากจากเราบอบมาเมื่อวาน เราบอบมาแล้วค่ะเมื่อวาน
คือเมื่อวานเนี่ยเพิ่งไป ขึ้น ถ้ำนาคามาร่างกายเนี่ยก็ออกจะตึงๆหน่อยเกร็งๆตึงๆ
อย่าเรียกว่าร่างกายเปล่งเรียกว่าบอบ บอบช้ำ
บันไดบันไดคือเพื่อนสนิทเรา ในสองสามวันนี้บันไดคือเพื่อนสนิท
วันนี้ วันนี้จะเดินวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะไม่ต้อง
เห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหม ชั้นที่เท่าไหร่
สอง
จาก
เจ็ด ถ้าผ่านเมื่อวานมาแล้วอะ วันนี้กระจอก
ทุกอย่างก็เบเบ เออเดี๋ยวดู
บอกเลย
นั่งรอขวัญแป๊บหนึ่ง ขวัญพักอยู่ มันเลยชัน ชันชันยาวๆ <laughs> ยิ้มออกจากพี่อะไรครับ <laughs> นั่งก่อน
ยังไง
นั่นเนี้ย บันไดนี่มันจะหงายหลังเลยนะ มันลาดลง
แบบดีๆนะมึง
มันลาดลง
เออดิมันเก้าสิบองศาเกือบแปดสิบห้าเจ็ดสิบห้านี่ หกสิบอ่ะ
โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
สุดท้ายขวัญก็มาส่งผมที่ชั้นห้า ผมจะไปต่อ ส่วนขวัญก็นั่งรอไปนะครับ
เราเดินมาถึงชั้นห้าแล้วนะครับ แต่ชั้นห้าเนี่ยมันจะมีแยกสองทาง ถ้าขึ้นถึงชั้นห้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นคล้ายๆศาลานะ นั่งพักอะไรเงี้ย เป็นจริงๆเป็นที่กราบไหว้ ในถ้ำวิหารแต่ถ้าเลี้ยวขวาเขาบอกจะเป็นจุดชมทิวทัศน์ รอบชั้นห้า เดี๋ยวลองไปดูว่า รอบชั้นห้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม้ไม้ที่เป็นทางเดินอ่ะก็จะทำทางให้แบบว่าเป็นรอบภูทอกเลยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะรอบวงกลมแบบแบบเป๊ะไหมนี่ผมกำลังเดินอยู่ยังไม่ได้วนกลับทางเดินนะคือเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ มองแล้วเห็นวิวข้างล่างเลยอ่ะนี่ผมเดินอยู่บนแบบหน้าผาชันเลยนะ ดูไปข้างล่างนี่เสียววูบวาบเลยนะครับ เพราะว่าเรายืนอยู่บนแผ่นไม้แล้วข้างล่างเนี่ย คือจริงๆเป็นหน้าผาลงไปเลยอ่ะ จินตนาการในหัวนี่ทำงานได้ดุเดือดมากตอนนี้ <laughs> ขาสั่นโดยที่ไม่รู้ตัว
ระหว่างทางที่เดินผมสังเกตเห็นสิ่งปลูกสร้างคล้ายๆกับเป็นกุฏินะครับ สร้างอยู่บนหน้าผาหิน คิดว่าน่าจะเป็นที่เอาไว้สำหรับมาถือศีลมาทำสมาธิของพระของแม่ชีหรือของคนทั่วไปนะครับ
จุดนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่แยกออกมาบริเวณชั้นห้า เดินมาดูสักครู่ฮะ
แล้วด้วยความบังเอิญของกระผมที่เดินไปเรื่อยๆมั่วๆซั่วๆนะครับ ก็สังเกตไปเห็นหน้าผาแยกออกจากภูทอก ซึ่งมีสะพานให้ข้ามไปได้ ผมก็เลยลองข้ามไปดู มารู้อีกทีตอนหลังเนี่ยว่าเขาเรียกว่าตำหนักพระวิหาร ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของภูทอกที่บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมากราบไหว้สักการะหรือถ่ายรูปบริเวณสะพานทางข้ามนะครับ ฟลุกจริงๆเลย
พุทธวิหารนะครับ แยกส่วนออกมาบริเวณชั้นห้า มีทางต่อเชื่อมออกมา เราสามารถเดินมาสักการะได้
แล้วบริเวณชั้นห้าเนี่ย ก็จะมีลานพระพุทธรูปที่เป็นรูปปั้นรูปเหมือนของพระสงฆ์ที่เคยมาณที่แห่งนี้นะครับ โหเยอะมาก แล้วก็สวยงามมากด้วยเช่นกัน
เดินมาถึงชั้นหกนะครับ ตรงนี้เป็น ที่สักการะบูชาเขียนป้ายว่าถ้ำพญานาค ทางขึ้นชั้นเจ็ด ลุยกันต่อนะครับ มือก็ต้องถือกล้องมือหนึ่ง จับราวอีกมือหนึ่งไม่ประมาทนะครับ หล่นไปนี่งานเข้าเลย ชั้นเจ็ดนี่ทางจะ ค่อนข้าง ลำบาก ไม่มีบันไดให้ละ มันมีป้ายชั้นที่เจ็ดนะคือผมที่ โอ้ยเหนื่อย หายใจแป๊บนึง มันมีป้ายชั้นที่เจ็ดก็คือทางที่ผมเดินอยู่นี่แหละแต่ว่า สังเกตด้านซ้าย มันเหมือนมีสเต็ปบันไดขึ้นไปอ่ะไม่รู้ผมมั่วป่ะ จะลองขึ้นไปดูดีไหม เอาไงดี โอเคลอง ขึ้นมาด้านบน ตอนแรกนึกว่า จะเป็นที่โล่งๆ แบบอารมณ์แบบยอดยอดเขาอะไรเงี้ย แต่พอขึ้นมากลับกลายว่ามันจะมีทางไปต่ออีกอะ ซึ่งก็ต้อง ตัดสินใจ ว่าจะไปต่อ หรือ กลับทางเก่า ไม่เสี่ยงดีกว่า เราไม่รู้ว่าว่ามันจะไป ยาวไปถึงไหน ผมขอ ย้อนลงทางเดิมนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยโดยใช่เหตุ ปรากฏว่า ทางที่ผมเดินไปเมื่อกี้ก็วนกลับมาที่เดิมนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจขึ้นไปทางที่ผมไม่ได้ไปอีกรอบหนึ่ง นะฮะ ลองดู อย่างเก่งก็แค่ กลับมาทางเดิม นะ จิ้งเหลน ตกใจ นี่ผมน่าจะมาสุดทางแล้วครับ เป็นสุดทางด้านฝั่งท้ายของภูทอก ซึ่งเราสามารถมองเห็น พระวิหารจากด้านบนนี้เลย โอ้โห สวยครับ มุมนี้ อันซีนแน่นอน เป็นทางที่แบบมันไม่มีป้ายบอกอ่ะ คือถ้ามาก็ต้องแบบ คือเผื่อใจว่าอาจจะไม่เจออะไรก็ได้ แต่สุดท้ายก็คืออ่ะเราก็ได้เจอได้ได้คำตอบที่ที่พึงพอใจ คุ้มอยู่
แล้วขากลับก็ดันไม่ไหวไปเจอลิงเจ้าถิ่น ไอ้เราก็เลยถามทางไปว่าเธอเธอรู้ไหมพ่ออยู่ไหน เฮ้ยนี่มาถามหาพ่อดีวะลมกัดมาซะเลยดีไหมเนี่ย เราก็พูดดีๆไม่รู้ทำไมลิงมันดันโกรธ ปะโถเอ้ย หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการท่องเที่ยวมาทั้งวัน การได้นั่งชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่บึงโขงหลงก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆที่แสนวิเศษ ความสวยงามความสงบ ได้เข้ามาบรรเทาความเหนื่อยล้า ที่เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ให้หายไปในพริบตา และสิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้รู้ว่า ไม่ว่าปลายทางจะสำคัญแค่ไหน แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย สวัสดี